เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เมย์ที่กำลังพายเรือเล่นเสร็จ ก่อนที่จะกลับไปทำงานต่อ เธอทำงานเป็นพนักงานคอลเซ็นเตอร์ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เมื่อทำงานเสร็จเธอก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ แต่ระหว่างทางรถของเธอดันเสีย เมื่อเธอมองไปรอบๆก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยเธอได้ เธอจึงโทรหาเมอร์เซอร์ อดีตคนรักให้มาซ่อมรถของเธอ ระหว่างซ่อมรถนั้น ก็ดูเหมือนเมอร์เซอร์นั้นจะยังคงมีใจให้กับเมย์อยู่ แต่เมย์ถึงแม้ว่าเหมือนจะรับรู้ความรู้สึกนั้นได้ แต่เธอก็ทำเป็นไม่รับรู้อะไร แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้งานได้ทั้งหมด สาม แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม VIU Premium ไปอีกฟินฟินๆใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ขณะที่เมย์กำลังนั่งทานข้าวกับครอบครัว ก็ทำให้ได้รู้ว่าพ่อของเธอเป็นโรคปลอกประสาทเสื่อม แต่กรมธรรม์ที่เธอมีนั้นไม่สามารถที่จะเบิกค่ารักษาได้เลย เพราะมันไม่ได้ครอบคลุมโรคนี้ทำให้เมย์นั้นเครียดเป็นอย่างมาก วันต่อมาขณะที่เมย์กำลังทำงานอยู่ เพื่อนสนิทของเธออย่างแอนนี่ก็โทรมาหา แอนนี่โทรมาเพื่อที่จะบอกข่าวดีให้กับเมย์รู้ว่าเมย์นั้นจะได้เข้าสัมภาษณ์งานกับทาง The Circle แล้ว นั่นทำให้เมย์ดีใจเป็นอย่างมาก ด้านเมย์เมื่อถึงวันที่มาสัมภาษณ์งาน เธอก็ตอบคำถามและทำมันออกมาได้ดีซะด้วย จนสุดท้ายแล้วเธอก็ได้รับเลือกให้เข้ามาทำงานที่ The Circle ครับ ในวันแรกที่เมย์มาเริ่มงาน ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เพื่อนสนิทอย่างแอนนี่กลับมาจากการไปทำงานที่เยอรมันพอดี แอนนี่จึงพาเมย์ไปเดินทัวร์รอบบริษัท ก่อนที่จะพาเมย์ไปส่งที่แผนกของเธอ ซึ่งเมย์มาทำในตำแหน่งนักโฆษณาฝึกหัด ซึ่งมีหน้าที่ต้องคอยตอบคำถามและให้คำแนะนำกับลูกค้า ซึ่งด้านลูกค้าก็จะประเมินให้คะแนนความพึงพอใจกลับมา เพื่อนที่สอนงานจึงแนะนำให้เมย์ทำคะแนนให้ได้เต็มร้อยเข้าไว้ ด้านเมย์เธอก็ทำงานอย่างหนักเพื่อจะคงคะแนนให้ได้ แต่ดูเหมือนว่าคะแนนที่เธอได้มาจากลูกค้าก็ยังไม่เต็มร้อยสักที ดังนั้นพอถึงวันประชุมงานชิ้นใหม่ พอเมย์ได้เจอแอนนี่ เธอได้บ่นและระบายเรื่องที่คะแนนเธอได้ไม่เต็มร้อย แอนนี่ก็เลยปลอบเมย์และบอกกับเมย์ว่าเธอทำหน้าที่ได้ดีแล้วทันใดนั้นเบลลี่เจ้าของบริษัทก็ได้ขึ้นมากล่าวทักทายพนักงานใหม่ จากนั้นก็แนะนำบริษัท จึงทำให้รู้ว่า The Circle นั้นมีไทยเป็นคนสร้างโปรแกรมรวบรวมข้อมูลของบริษัท บริการด้านเทคโนโลยีครบวงจร โดยวันนี้เบลลี่ได้นำผลงานกล้อง C-Chain มาโชว์ โดยเจ้ากล้องเนี่ยมันสามารถเก็บภาพและประมวลผลภาพได้แบบเรียลไทม์ทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะ สภาพอากาศ การจราจร ข้อมูลชีวภาพ ระบบจดจำใบหน้าและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งกล้องนี้ก็จะมีการออกวางจำหน่ายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทุกคนจึงตื่นเต้นมาก พอเบลลี่นำมันมาแจกให้กับพนักงานจำนวนหนึ่งเพื่อให้ไปทดลองใช้งานก่อน และเมย์ก็เป็นหนึ่งในพนักงานที่ได้รับเจ้ากล้องซีเชนไปทดลองด้วย ตัดภาพมาที่พนักงานทุกคนกำลังปาร์ตี้อยู่ แอนนี่จึงพาเมย์ไปที่แผนกเพื่อดูห้องที่เบลลี่กับสเตนตันเข้ามาใช้วางแผนธุรกิจ ซึ่งยังไม่ได้ทันคุยอะไรกันมาก แอนนี่ก็ต้องขอตัวก่อน เพราะเธอมีบินไปทำงานต่อ แอนนี่จึงบอกให้เมย์กลับไปสนุกที่ปาร์ตี้ ทำให้เมย์งุนงง เพราะว่าแอนนี่เพิ่งจะกลับมาได้ไม่นานนัก ขณะที่เมย์เดินกลับไปงานปาร์ตี้ เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ เธอเห็นแบบนั้นจึงเดินเข้าไปชวนคุย เขาจึงหันกลับมาทักทายเมย์พร้อมกับส่งแก้วเครื่องดื่มที่มีอยู่บนโต๊ะให้กับเธอ ซึ่งทั้งคู่ก็คุยกันอย่างถูกคอ แต่สักพักพอมีข้อความเข้ามา เขาก็ขอตัวกลับก่อน ทำให้เมย์นั้นเสียดายเพราะว่าเธอลืมถามชื่อพ่อหนุ่มคนนั้น เมื่อเมย์กลับมาเยี่ยมครอบครัวที่บ้าน พ่อกับแม่ก็พยายามเปิดโอกาสให้เธอกับเมอร์เซอร์ได้คุยกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ทักทายกันแค่นิดหน่อย พอเมย์นั้นเธอไม่ได้สนใจเมอร์เซอร์อีกแล้ว พ่อจึงพูดถึงธุรกิจโคมไฟของเมอร์เซอร์ให้กับเมย์ได้ฟัง ว่าธุรกิจของเมอร์เซอร์นั้นกำลังไปได้สวย เพื่อให้เมย์กลับมาสนใจเขา แต่เมย์ก็รู้ทันพ่อของเธอ เธอจึงได้เปลี่ยนเรื่องคุยไปทันใดนั้นพ่อก็ขอให้แม่พาเข้าบ้านเพราะพ่อฉี่รดกางเกงทำให้เมย์นั้นรู้สึกเครียดขึ้นมาทันที กับอาการของพ่อที่ดูเหมือนจะแย่ลง จึงออกไปพายเรือเล่น กลับมาในวันทำงานบริษัท The Circle ในเวลานี้ก็แอบติดตั้งกล้องไว้ทั่วบริษัท ส่วนเมย์ก็ทำคะแนนให้การทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งวันนี้เธอก็เห็นว่ามีสวเสนอให้มีการสอบสวนบริษัทของเธอด้วย ทันใดนั้นเพื่อนร่วมงานของเธอสองคนที่ชื่อจีน่าและแมทได้เข้ามาทักเธอ เพราะว่าอยากให้เธอมีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากว่ามีอีเมลจากคนในบริษัทส่งถึงเธอ แปดพัน กว่าฉบับ แต่เธอก็ไม่เคยอ่านเลย และไม่รู้ข่าวคราวในบริษัทเลย เธอจึงรับปากกับเพื่อนร่วมงานว่า เธอจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ และด้วยความที่เธอชอบทำตัวลึกลับ และยุ่งอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาเข้ากลุ่มกับเพื่อนร่วมงาน จีน่าและแมทเลยอยากให้เธอเข้าสังคมและใช้สื่อโซเชียลมากกว่านี้ จะได้ติดต่อกันได้ และมีอะไรก็มาคุยกันได้ ด้านเมย์นั้นก็งงว่าอีหยังวะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ต้องไปมีส่วนร่วมในโลกโซเชียล แต่ไม่นานนักเธอก็ปรับตัวได้ จากการปรับปรุงของเธอตอนนี้ทำให้เธอตอนนี้ได้คะแนนความพึงพอใจจากลูกค้าเต็มร้อยคะแนนแล้ว ส่วนอันดับในโซเชียลของเธอก็ขยับจาก หนึ่งหมื่น กว่า มาเป็น ห้าพัน กว่าๆแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักขึ้น จนตัวเธอก็ไม่ได้กลับบ้านเลย แม่จึงวิดีโอคอลหาเมย์ด้วยความคิดถึง พร้อมเล่าให้ฟังว่าที่ก่อนพ่อจะหน้ามืดเนี่ย และแม่ก็ประคองไม่ไหว แต่ดีที่เมอร์เซอร์แวะมาเยี่ยมจึงได้ช่วยไว้ได้ นั่นทำให้เมย์รู้สึกแย่ที่ไม่ได้อยู่ช่วยเหลือแม่และพ่อของเธอ พอแม่เธอหันกล้องไปอีกทางในบ้าน ทำให้เห็นโคมไฟที่เมอร์เซอร์ทำให้เธอ ก็เลยแคปหน้าจอเก็บเอาไว้ และนำไปโพสต์ลงโซเชียลของเธอ วันต่อมาที่บริษัทแอนนี่เดินเข้ามา และแอนนี่ได้พาเมย์ไปพบกับนักวิจัยของบริษัท เพราะพวกเธอต้องการข้อมูลแบบเรียลไทม์ของผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมมาศึกษา จากนั้นนักวิจัยก็ให้เมย์ดื่มยาและสวมสายรัดข้อมือ ซึ่งมันทำให้เมย์ทึ่งนวัตกรรม เทคโนโลยีและข้อมูลต่างๆ ที่ได้เห็นเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่เท่ากับที่แอนนี่เสนอให้ทางบริษัท ช่วยทำประกันให้พ่อกับเมย์ซึ่งนักวิจัยที่อยากได้ข้อมูลก็เห็นด้วยจึงอนุมัติ นั่นจึงทำให้เมย์ดีใจมากต่อมาเมย์ก็ไปร่วมฟังสเตนตันหุ้นส่วนของบริษัทขึ้นพูดบนเวที จนได้รู้ว่าสวที่มีปัญหากับ The Circle ถูกเปิดโปงแล้ว ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืด สเตนตันเลยชี้ให้ทุกคนเห็นว่าสสที่ดีควรจะทำอะไรให้โปร่งใส และเราต้องตรวจสอบได้ เพราะสสถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชน จากนั้นก็ได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับสสหญิงคนหนึ่งที่ยินดีที่จะติดกล้องเพื่อเปิดเผยอีเมลทุกฉบับการคุยโทรศัพท์ทุกสาย และการประชุมในทุกๆ ครั้งให้ประชาชนทุกคนนั้นเข้าไปตรวจสอบได้ ผ่านบัญชี Circle ในงานเลี้ยงในบริษัท เมย์พบผู้ชายที่เคยคุยด้วยอีกครั้ง เลยเดินเข้าไปทักทาย เขาจึงได้ถามเธอเรื่องสสหญิงคนนั้น เพราะอยากรู้ว่าเมย์คิดยังไงกับเรื่องที่สสหญิงท่านนั้นพูด เมย์จึงบอกความรู้ของเธอว่ามันฟังดูเพ้อเจ้อไปนิดและอีกอย่างข้อมูลเหล่านั้นจะถูกนำไปเก็บไว้ที่ไหน พอชายหนุ่มเห็นว่าเมย์อยากจะรู้จึงพาเธอไปดู แต่ก่อนที่จะพาไปเขาก็ขอให้เธอถอดสายรัดข้อมือและบัตรพนักงานออก เมื่อเมย์นั้นเห็นที่เก็บข้อมูลของสสและเมื่อรู้ว่ายังต้องมีตู้เก็บข้อมูลอีกมากมาย จนเต็มอุโมงค์รถไฟ เธอก็ตกใจแต่ก็ไม่เท่ากับที่สสวางแผนจะสอดส่องทุกคนผ่านตัวบัญชี Circle โดย The Circle จะเอาข้อมูลของทุกคนมาวิจัยเพื่อนำไปขายแลกเงิน ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดมาตั้งแต่แรก นั่นทำให้เธองุนงง ที่จะได้รู้ว่าชายหนุ่มที่เธอคุยอยู่ด้วยนั้น คือไทคนที่สร้างโปรแกรมนั่นเอง ซึ่งไทก็ขอให้เธอเก็บเรื่องที่เธอเจอเขาไว้เป็นความลับ เพราะไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย ต่อมาเมอร์เซอร์ก็มาหาเมย์เพราะจากการที่เธอเอารูปโคมที่เป็นรูปโคมของเขาไปโพสต์ทำให้เขาถูกผู้คนเรียกว่านายพรานล่ากวาง เพราะโคมไฟนั้นเป็นเขากวาง และมีการรณรงค์ให้ปิดกิจการของเขาซะด้วย และยิ่งไปกว่านั้นยังโดนอีเมลขู่ฆ่าอีก พอเมย์รู้ก็ตกใจจึงก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้จักกันทำให้เมอร์เซอร์โกรธเธอ และบอกให้เธอเงยหน้าขึ้นเพื่อจะคุยกัน แต่ก่อนเธอไม่ได้เป็นคนแบบนี้ ซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็มีคนถ่ายคลิป และพูดเชิงล้อเลียนให้เมอร์เซอร์นั้นกลับไปล่ากวางทำให้เมอร์เซอร์โมโหหนักมาก จึงกลับไปทันทีด้านเมย์เธอเครียดมากจึงเอาเรือไปพายเล่น แต่คลื่นลมมันก็แรงมากจนทำให้เรือของเธอล่ม ในระหว่างที่เธอกำลังพยายามจะเอาชีวิตรอดในทะเลอยู่นั้น โชคดีที่เทคโนโลยีจากกล้องซีเชนสามารถทำให้คนเห็น และแจ้งเจ้าหน้าที่ จนเจ้าหน้าที่นั้นได้นำเฮลิคอปเตอร์มาช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ เมย์จึงขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือเธอยกใหญ่ จนได้มารู้ทีหลังว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้บินมาพบเธอ โดยบังเอิญ แต่รู้มาจากกล้องซีเชนของคนแถวนั้นต่างหากต่อมาเมย์ก็ถูกเบลลี่กับสแตนตันเรียกไปถามไถ่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งเมย์ก็คิดว่ามันดีมากที่มีกล้องซีเชนอยู่ ไม่อย่างนั้นเธอก็คงตายไปแล้ว พอทั้งคู่รู้ก็อยากให้เธอมาทำโปรเจกต์ร่วมกัน แต่ก่อนอื่นเธอต้องสารภาพเรื่องที่เธอปิดบังไว้ก่อนทำให้เธออึกอัก แต่สุดท้ายก็ยอมบอกพวกเขาเรื่องที่เธอเคยเข้ามาในห้องนี้ พวกเขาก็รู้อยู่แล้ว แค่อยากให้เธอพูดออกมาเท่านั้นเอง จากนั้นก็ถามความรู้สึกเธอที่ไม่ต้องปิดบังอะไร ซึ่งเธอก็รู้สึกดีมาก ณ วันประชุมเบลลี่ได้เลือกเมย์ขึ้นมาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อเล่าถึงประสบการณ์เฉียดตาย ก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องของลูกตัวเองที่ป่วยเป็นโรคสมองพิการต้องนั่งอยู่บนวีลแชร์ ดังนั้นการที่ลูกได้เห็นภาพจากประสบการณ์ของคนอื่น จึงเหมือนกับว่าลูกได้รับประสบการณ์ไปด้วย พอเมย์ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกผิด ที่ตัวเองเก็บภาพความประทับใจและความรู้ไว้กับตัวเอง แค่คนเดียว เธอจึงอยากแบ่งปันกับทุกคน เพราะความรู้มันคือสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ และโอกาสในการสัมผัสประสบการณ์ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเช่นกัน ดังนั้นต่อไปนี้เธอจะติดกล้องซีเชนทุกเวลาเพื่อแบ่งปันประสบการณ์กับทุกคน และไม่มีอะไรที่เธอจะต้องปิดบังอีก พอทุกคนได้ยินก็ส่งเสียงเชียร์และปรบมือให้กับเธอ ในเวลานี้เมย์ติดตั้งกล้องซีเชนไว้กับตัวตลอดเวลา ผู้คนจึงเห็นชีวิตของเธอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นเวลาที่เธอทำธุระส่วนตัว ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้เธออึดอัดเลย กระทั่งวันหนึ่งเมย์กำลังโทรไปหาพ่อแม่ แต่ทั้งคู่ก็กำลังจะมีอะไรกัน ภาพจึงถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ด้านเมย์หลังจากวันนั้นเธอก็ติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้เลย แถมยังมีชาวโซเชียลบางส่วน พูดถึงพ่อกับแม่ของเธอในทางที่ไม่ดีอีกด้วยทำให้เธอรู้สึกแย่ แต่ก็พยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยต่อไป ต่อมาเมย์ก็เดินไปเจอแอนนี่โดยบังเอิญ เมย์จึงพยายามเข้าไปทักทายแต่แอนนี่ก็หนีเธอ จนเมย์ต้องเรียกชื่อเต็มของแอนนี่ แอนนี่จึงยอมหันมาหาเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเข้าห้องน้ำ เพราะนั่นเป็นเวลาเดียวที่กล้องจะปิด ซึ่งพอได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ก็ทำให้รู้ว่าที่แอนนี่ดูโทรมและไม่พอใจเมย์ ก็เพราะจู่ๆเมย์ก็กลายเป็นดาวเด่นจนใครๆก็ต่างเข้ามาหาแอนนี่เพื่อที่จะได้เข้าใกล้เมย์ และล่าสุดที่ได้คุยกับแอนนี่ก็โดนคนนับล้านที่ติดตามเมย์ถล่มด่า เพราะไม่พอใจกับคำพูดของแอนนี่ และกล้องของเมย์มาจับภาพตอนแอนนี่ที่ทำท่าตลก แอนนี่เลยรู้สึกแย่ เพราะเหมือนเธอไม่เหลืออะไรอีกแล้ว และตอนนี้แอนนี่ยังถูกสแตนตันจับตา พอดันไปตั้งคำถามเรื่องคดีของสว และตอนนี้กำลังจะต้องไปเข้าประชุม พอแอนนี่ได้รู้ว่าเบลลี่จะให้เมย์ไปเข้าประชุมด้วย เพื่อที่จะถ่ายทอดสดการประชุม แอนนี่ก็ยังรู้สึกไม่พอใจ เมย์จึงไปปลอบแอนนี่ แต่ทันทีที่เธอก้าวออกมาจากประตูห้องน้ำกล้องของเธอก็กลับมาออนไลน์ แอนนี่ที่รู้ตัว เธอจึงรีบหันมาเปลี่ยนสีหน้าและแสร้งยิ้มก่อนที่จะออกจากห้องน้ำไป มันเลยทำให้เมย์รู้สึกแย่มาก ณห้องประชุมเบลลี่ได้แจ้งให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้กำลังมีการผลักดันร่างกฎหมาย เพื่อให้ผู้ที่มีบัญชี The Circle สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อัตโนมัติ พอทุกคนรู้ก็ตื่นเต้น เมย์จึงเสนอไอเดียของเธอ เพราะไหนๆก็มีการผลักดันร่างกฎหมายอยู่แล้ว ก็น่าจะใช้บังคับให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีบัญชี The Circle พอทุกคนรู้ก็ตื่นเต้น เมย์จึงเสนอไอเดียของเธอ เพราะไหนๆก็มีการผลักดันร่างกฎหมายอยู่แล้ว ต้องมีบัญชี The Circle เอาไว้เลย จะได้รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเบ็ดเสร็จ ทั้งการเสียภาษี จ่ายค่าปรับและอื่นๆอีกมากมาย เพราะนอกจากจะประหยัดเวลาของผู้ใช้แล้ว ก็จะ save งบประมาณของรัฐได้อีกด้วย เมื่อเบลลี่กับสแตนตันได้ยินก็เห็นด้วยกับเธอ ทำให้แอนนี่ก็อิจฉา จึงพยายามขัดและบอกว่ามันฟังดูเพ้อเจ้อ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็เหมือนจะเห็นด้วยกับเมย์ แอนนี่จึงเดินออกจากที่ประชุมไปทันที ด้านเมย์ในที่สุดเธอก็สามารถติดต่อกับพ่อแม่ได้ เธอจึงอยากรู้ว่าทั้งคู่หายไปไหนมา พ่อกับแม่จึงสารภาพว่าทำแบบเดิมไม่ไหวแล้ว เพราะรู้สึกเหมือนโดนลุกล้ำความเป็นส่วนตัว จึงไม่ขอติดกล้องอีก เมย์เลยขอโทษพวกเขา แต่พ่อกับแม่ก็ไม่ได้โกรธเธอ แต่อยากให้เมย์เข้าใจในมุมมองของพวกเขา และยังคงเป็นห่วงเธอกับสิ่งที่เมย์กำลังทำ ต่อมาเมย์ก็ได้ขึ้นไปนำเสนอผลงานล่าสุดของ The Circle ที่เรียกว่า s o s u s ที่จะทำหน้าที่ค้นหาบุคคลที่ต้องการ เช่น ผู้ร้ายหนีคดี ซึ่งเธอก็ทำการสุ่มค้นหาผู้ร้ายคนหนึ่งเจอภายใน สิบ นาทีครับ จนตำรวจตามไปจับกุมตัวได้ในที่สุด ทำให้ทุกคนตื่นเต้นมาก จึงอยากให้ลองอีกสักตัวอย่างที่เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งทุกคนก็เสนอชื่อเมอร์เซอร์ทำให้เมย์อึกอัก เพราะไม่อยากให้เมอร์เซอร์ต้องเครียดไปมากกว่านี้ แต่ทุกคนก็เรียกร้อง แถมเบลลี่กับสแตนตันก็กดดันเธอ สุดท้ายเธอจึงจำยอม ด้านเมย์ตอนแรกเธอก็คิดว่าโซเซอร์สจะค้นหาเมอร์เซอร์ไม่เจอ เพราะเขาแทบไม่ได้ใช้โซเชียล แต่พอผ่านไปได้สักพักก็มีคนเจอเขาจนได้ และมีคนจะบุกเข้าไปหา พอเมอร์เซอร์รู้อย่างนั้นก็ขับรถหนี คนพวกนั้นก็ขับรถตามไล่ล่าเขา เมย์ที่เห็นอย่างนั้นจึงขอให้เมอร์เซอร์จอดรถ ทันใดนั้นก็มีโดรนบินมาขวางหน้ารถของเมอร์เซอร์ เขาจึงหักหลบจนรถเสียหลักตกสะพาน ทำให้เมย์ตกใจเป็นอย่างมาก เวลาต่อมาจากเหตุการณ์ล่าสุด เมอร์เซอร์นั้นตกสะพานและตายในที่สุด ด้านเมย์ตอนนี้เธอก็กลับมาอยู่บ้านและเสียใจที่เมอร์เซอร์ตาย พอเธอกลับมาออนไลน์อีกครั้ง ผู้ติดตามมากมายก็มาให้กำลังใจเธอจึงรู้สึกดีขึ้น เลยเปิดดูข้อความเบลลี่ส่งมา โดยบอกให้เธอพักให้เต็มที่และค่อยกลับมาทำงาน ซึ่งเมื่อเธออ่านข้อความจบ เธอก็โทรหาแอนนี่ทำให้ได้รู้ว่าแอนนี่เกือบตายเพราะกินยาเกินขนาด โชคดีที่รอดมาได้ ตอนนี้จึงกลับไปที่พักที่บ้าน ซึ่งแอนนี่ก็รู้ข่าวของเมอร์เซอร์แล้ว จึงปลอบเมย์และขอโทษที่ไม่ได้เตือนเมย์จนถลำลึก ซึ่งเมย์ก็ไม่ได้โกรธเพื่อน แล้วคิดว่าต้องมีสักทางที่เทคโนโลยีจะช่วยกู้สถานการณ์นี้ได้ เมื่อพ่อกับแม่เห็นเมย์จะกลับไปทำงานทั้งคู่ก็งึนงง เธอจึงอธิบายว่าที่เมอร์เซอร์ตายไม่ใช่เพราะ The Circle แต่เพราะแค่ระบบผิดพลาดเท่านั้น ดังนั้นก็แค่ต้องแก้ไข เหมือนกับเวลาที่เครื่องบินตก เราไม่ได้เลิกใช้เครื่องบิน แต่เราค้นหาข้อผิดพลาดและปรับปรุงมัน ระหว่างที่เมย์ขับรถกลับไปที่บริษัท เธอก็ติดต่อไปหาไทเพื่อให้เขาทำอะไรบางอย่าง ซึ่งพอเธอมาถึงบริษัท เธอก็ถูกจับจ้องเป็นตาเดียว ทว่าก็ไม่มีใครเข้ามาทักทายเธอเลย แต่พอเธอได้เจอเบลลี่กับสแตนตัน ทั้งสองคนนั้นก็เสนอตำแหน่งใหม่ให้กับเธอ พร้อมกับชวนเธอให้มาร่วมพูดคุยในการเสนอผลงานชิ้นใหม่ แต่เมย์ก็ขอคิดดูก่อน เพราะกลัวว่าจะยังไม่พร้อม แต่พอได้เจอไทและได้รู้ว่าไททำงานที่เมย์ขอไว้ได้สำเร็จ และเมย์จึงตอบรับคำชวน ด้านเมย์เมื่อเปิดกล้องทุกคนก็กลับมาทักทายและกลับมาพูดคุยกับเธออีกครั้ง ซึ่งพอเธอได้ขึ้นเวทีเธอก็เรียกเบลลี่กับสแตนตันออกมา เพราะผู้ก่อตั้งนั้นก็ควรที่จะใช้ชีวิตอย่างโปร่งใสเช่นกัน โดยทันทีที่เธอพูดจบ เธอก็เข้าไปติดตั้งกล้องให้ทั้งคู่ จนทั้งคู่ยากที่จะปฏิเสธได้ แถมไทยยังช่วยดึงข้อมูลลับๆเกี่ยวกับการเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปขายขึ้นมาแสดงในที่ประชุม และถ่ายทอดออกไปทั่วโลกอีก สแตนตันที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบตัดไฟ และทุกคนในที่ประชุมก็ช่วยส่องไฟให้กับเมย์ เมย์จึงกล่าวต่อไปว่าเธอปรับตัวได้แล้ว กับการที่เธอไม่มีความลับ ทว่ากับเบลลี่ต้องปรับตัวสักพัก หรืออาจปรับไม่ทันเลย แต่ยังไงก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน เพราะพวกเราทำทุกอย่างได้ถูกต้อง ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว ก่อนจบภาพก็ตัดไปที่เมย์กำลังพายเรือเหมือนเช่นเคย แต่ที่แตกต่างออกไปคือตอนนี้มีโดรนบินตามเธอไปทุกที่ ซึ่งเธอก็ยิ้มรับกับมัน แม้จะไม่มีความเป็นส่วนตัวเหลืออีกแล้วก็ตาม และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ